Sonic Racing ไปเลยด่านไหนดีวะอ๋อ กดก่อน กดจอยมาหรือยัง
เอายังนะ
ฮะ
ยังไม่ได้กดอะไรเลย
ทำไมนี้อ๋อกดจอย
จอยไงวะ กดอะไรอะ กดสามขีดเหรอ กดแล้วไม่เห็นอ๋อเนี่ย2เพ จอยละ
ด่านเลือกเยอะจัง โหดูด่านดิ
ด่านที่คิดว่าง่ายที่สุด
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
นี่คือตัวอะไรวะโคตรเท่เลย คาวอล์กเหรอ กด ready คนที่ไม่ได้สนใจแต่งตัวละครแต่ชอบเล่นเลย อันไหนกดเร่ง
ก็ปุ่มคันเร่งนั่นแหละ
คันเร่งปุ่มคันเร่ง กด A ไงกด A อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดโอ้ย ไอเชียหลุดโค้ง มันหน่วงหน่วงหน่วงแล้วว่าไหม
อ่ะ
หน่วงหน่วง
กดอะไรกดอะไร
แต่อีกข้างนึงอ่ะดิฟ โอ้ยมันหัว
มึง มองข้างหน้าไว้ กดอะไรใช้ของวะ
กด X หรือเปล่า
ไม่เห็นใช้เลย
มีของหรือยัง
อ๋อ เออกด X
เอ้ยไม่ใช่กด A นี่หว่า A กด A กด A
กด A เหรอ หมายถึง A ไหน
ก็ปุ่ม A อะแหละ
ก็คือกดล่าง
โอ้ยโอ้ย
โอเคไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
น่าจะใช้มันหัว เฮ้ยอย่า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  ไม่บอกเกมนี้มันโหดจังวะ เฮ้ยเชี่ย
แซงจระเข้ไป เอ้า เอาแล้วมึงแยกของกูเฉยเลย
แล้ว
มันกดเทอร์โบได้ด้วยเหรอ
มันมี item เทอร์โบไอชิบหาย โอ้
แอบที่หนึ่งแล้ว
ที่โหลเลย
เฮ้ย เงียบ เงียบ
อุ้ยโอ้โหชนปู นี่ไงยิงยิงยิง ไปเลย
ชน ชน กูที่ห้าแล้วเหรอเนี่ย
อุ้ย
เร็วได้ไงวะ
คนอยู่แล้ว เนี่ยเหตุผลที่เราเกลียดโกคาร์ท เกมไม่มีอุปกรณ์เยอะกูล้ม
เอ้าโดนตัวเอง เอ๊ะ อะ
หรือว่าฉันกล่าวว่าตอน
จริงๆก็แค่กดอีกข้างหนึ่งดิฟก็ง่ายอะนะฉันใช้แม่เหล็กดูด ตัวที่สองว่ะ ไอ้เอ้ย แลบสอง
เหลือสองแล้วเหรอ ไม่น่าใช่เหลือสาม แล้ว แล้วไปแล้ว
เอ้ยอย่า อี แซงทางโค้ง
โอ๊ยโอ๊ย
อย่า
มาเลยพ่อหนุ่ม
เฮ้ยขอบคุณ
เอ้า
ใครยิงมาจากข้างหลังก็ขอบคุณนะโอ้โห
เสร็จโตโอ้ยชนเลย
เอา ชนเหมือนกัน
เอาไม้ตายใช้ไงเนี่ย
นั่นแหละดิมันมีท่าไม่ตายด้วยเหรอ
เก็บเหรียญครบอะไรเงี้ย
ไม่มีนะ มันมีแต่ว่า เอ้าแล้วเอ้า โดนกับดักใครวะ
ทำอะไรจะตายแล้ว
นี่ปิด
อุ้ยคนนี้แล้ว อุ้ย เอ้ยยิงอย่างนี้โห
เฮ้ย
นี่ก็ตีระเบิดจังเลย
เฮ้ย เอ้ยมันมีฟิปได้ด้วยเหรอ
บูทเลยบูทบูทบูท
บูทจะบูทยังไงอะ
ใช้ item ไง item boost มันจะสุ่มมาให้
เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นสุ่มมาเลย เอ้ยนี่ไงได้แล้วได้แล้วเอาดิเอาดิโค้งสุดท้ายใครจะชนะกูที่3 <laughs> อยู่ที่เท่าไหร่วะ
ที่หก
เฮ้ยก็ดีอยู่จากที่ 14อุ้ยจะต่างกันแค่วิยังไม่ถึงวิด้วยซ้ำนะ
ตอน โอ้ยห่างกันเยอะอยู่
หมายถึงว่าเรากับที่หนึ่งที่สอง
อ๋อ
ได้2 วิเองนี่แก
เออ โอ้ยไม่สนไม่สน ไปออก
เล่นอีกดิ
ไปเล่นอีกสักตาหนึ่งเปลี่ยนด่านบ้างอ๋อนี่อ๋อมีด่านอยู่ข้างล่างมีด่านนี่ด่านเอา
เฮ้ยโอ้โห กระดานนี้มันทางชัดๆอ่ะเผื่อแกจะพอจะตีตื้นขึ้นมาได้บ้าง
ต้องเป็นด่านแรกบ้าง นี่กินฮิวกินฮิว
วันนี้ ขอเป็นตัวนี้แล้วกันซาวก
นี่นะฮะเกม
มันมีแค่3มันมีแค่4ปุ่มเองที่บังคับ
จำได้ว่ามีท่าไม่ตายแต่ต้องเก็บเหรียญให้ครบมั้ง
มีทำไม่ตายด้วย อ้าวแกอยู่หลังฉัน ทำไมแกออกตัวได้ไวจังวะ
ไอ้รถแข่งไงเพื่อน โอ้ย
อ้าว เฮ้ยดิบแรง
เฮ้ยมันไปข้างไป
เอาแล้วกูไม่ได้ของเนี่ยอ้าว ดิบโคตรเหี้ยเลย กูที่โหลอีก
โอ้ยชนแล้ว
อ้าว อุ้ย ใครทำอะไรกัน อะไรวะน่ะอบูท อ้าวอ้า
โอ้ยโอ้ยปั่นปั่น
โอ้ยโคตร ครั้งที่สองนี่ไม่ควร
มันอยู่ที่เก้า
ฉันอยู่ที่9ไอ้เหี้ย
โดนกูโอ้ยเชี่ย
อ้าว <laughs> ไปแล้วอ้าย เอาแล้วฉันไม่ได้ของเยอะเนี่ยอะไรวะ เอาเหรียญชั้นนน
อุ้ย
ไม่ใช่ชั้นนะ
ดับสองแล้ว
ระดับที่6ยัง6อยู่อีกเนี่ย
วู้
ดิฟ เอ้ยไม่ใช่ดิฟนี้ดิ เก็บเหรียญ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 ไอ้ อะไรก็ใช้นะครับ เอาล่องหนเหรอ เออดีดีดีเป็นโล่ อ่านทุกสิ่งกีดขวางมาหมดแล้ว
โอ้ยชนอีกแล้ว
ใครมาชนข้างๆเรา เฮ้ย
โอ้ยชนอีกแล้ว ไม่ชอบเลยเว้ยเป็นผีแล้วเป็นผี
ฉันมองไม่เห็นทาง
ตอนเป็นที่หนึ่ง
ฮะกูเหรอ
เยี่ยมอยู่ที่10ตอนนี้เหรอตอนนี้เขาสอนการแข่งรถหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า
แล้วทำไมกู
กูแค่มาทางที่ไม่มีใครมาแล้วกูก็ที่หนึ่งเฉย เหรียญฉัน เออเหรียญเหรียญเหรียญเอามาทำอะไรได้วะ เอาละดีฟ เออไอ้จระเข้ อยู่ที่เท่าไหร่วะ ที่หนึ่งเหรอ
โอ้ยชนแล้ว เฮ้ยล็อกหลบ เอามาผิดทางโด
เอาแต่เป็นจรวด กูไม่ได้ใช้ใส่ใครไงเพื่อน ถ้าไม่ตายอะถ้าไม่ตายทำไมวะ
เกือบไป100 เหรียญแล้ว
นี่ไงยิงใส่จระเข้ไป เอ้ยฉันอ้าว อ้าไอ้เหี้ย ตายฟู่เลย อยู่ข้างหน้ากูวะเฮ้ยใครมันยิงกูนักหนาเนี่ย โอ้แล้วกูเก็บมาตั้งกี่เหรียญน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ จระเข้มึง ไอ้
อ่าโดน
แล้วกูจะโหลเฉยเนี่ยที่แปดแล้ว ไอ้ข้างหลังมันทำกูเยอะเอ้าไอ้อีกวะนะ เออ ตายตาย โอ้โหแล้วกูที่จริง เฮ้ยทำไมมันมาตายตอนสุดท้ายวะ ที่แปดเฉยเลย